oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แฟนๆรายการนะครับรายการที่ดีมากๆครับร้องคู่ TOGETHER ต้องติดตามจริงสัปดาห์นี้ครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่ต้องบอกเลยว่ามีความประทับใจแบบแน่นมากๆครับเพราะว่า
ค่ะ
พลังหญิงเพื่อผู้หญิงอย่างพี่ปานธนพรฮะมีโอกาสได้มาเป็นศิลปินโจทย์นะครับแล้วก็ไปร้องคู่ประกบกับน้องขนมจีนครับโอ้โหในเพลงนะที่มีชื่อว่าเงียบๆคนเดียวแล้วก็อีกหนึ่งเพลงฮะสงสารกันหน่อยครับงานนี้ทำเอาน้องขนมจีนเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะคุณนะ
อืม ใช่แล้วนอกจากป้ระกบคู่กับขนมจีนแล้วนะคะ
โอ
อีกหนึ่งคนหนุ่มเสียงทรงพลังอย่างคิวสุวีระนะคะ
โอ้โห
ในเพลงข้อความของพี่โจ้วงพอสค่ะ ที่พี่ปานธนพรบอกเลยนะคะว่าอินหนักมากๆ วันนี้มีเบื้องหลังสุดพิเศษของโชว์เหล่านี้ก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันมาฝากไปชมกันค่ะ
วันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
อินหนักมากในวันที่เขาไม่อยู่เรารู้สึกเราเราเสียใจเราเราเสียดายเหลือเกินเอางี้แล้วกันเราเสียดายเหลือเกินที่เสียงเสียงหนึ่งจะหายไปจากโลกใบนี้ทั้งที่เขาควรจะได้อยู่แล้วก็ได้สร้างความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบว่า คิดถึง
เพลงนี้มันมัน มันมีค่ามากกว่าแค่เพลงแล้วอะสำหรับผมนะสารที่คนได้รับมันก็จะต่างกันไปเราจะมีตัวละครในห้วงคำนึงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดถึงใครแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเมื่อคิดถึงเขาแล้วจงจำแต่สิ่งที่ดีของเขาไว้
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า กันหน่อยได้ไหม เงาเงาคนเดียวลำพัง
ตื่นเต้นมากเลยโอ้มันยากมาก มันยากมากจริงๆเพราะว่ามันกดดันด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบคาดหวังเพราะว่าคือด้วยด้วยทุกทุกอย่างแบบเพลงที่มันทำมามันแบบดีมากๆ แล้วมันแบบท้าทายความสามารถเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอถึงเวลาที่แบบ มันแบบสำเร็จตามที่เราแบบต้องการแล้วก็ด้วยเอ่อณ อารมณ์ที่ร้องตอนนั้นนะคะคือมันแบบเออมันแบบถึงจุดพีคสุดอะไรอย่างเงี้ย
ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง
ดีใจที่ได้เจอขนมจีนซึ่งเป็นสิ่งที่พี่เห็นมาตลอดแล้วก็รับรู้ถึงความพยายามของเขาที่เขาสู้กับอะไร
เฮ้ยคุณผู้ชมขนลุกอ่ะ อยากให้แบบติดตามจริงๆนะฮะเปิด skill หูของคุณการที่แบบนักร้องศิลปินระดับประเทศสองคนอย่างพี่ปานที่เป็นรุ่นพี่ในสังกัดเก่ามาเจอกับน้องขนมจีนที่เห็นเด็กเติบโตขึ้นมาแล้วเขาร้องสองเพลงแล้วสวนกันอ่ะ
จริง ค่ะ อืม ค่ะ
สมาธิสติต้องดีมากๆและอีกคนหนึ่งโหพี่คิว
จริง
อันนี้ก็พลังเสียงแบบสะท้านมากๆครับผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเทปที่สร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนติดตามให้ดีครับรายการนี้ร้องคู่ TOGETHER วันเสาร์นี้เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ